สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการมาคุยกันหลังอ่านมังงะวันพีช โดยที่มังงะในตอนล่าสุดหรือว่าในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ เนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยฮะ โดยที่เริ่มต้นเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของนิจิแล้วก็ยันจิที่อยู่ในภาพหน้าปกเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนนั้นกำลังจะถูกเหล่าลูกๆบิ๊กมัมจับชำแหละแล้วก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับร่างกายของพวกเขา ซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้บิ๊กมัมนั้นก็อยากได้วิทยาการของเจอมาอยู่แล้วนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีใครที่ผมมาช่วยนิจิแล้วก็ยอนจิหรือไม่หรือว่าพุดดิ้งนั้นจะมาช่วยพวกเขาหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะ และประเด็นต่อมาในตอนที่เริ่มต้นเนื้อหามาแล้วก็เห็นนะว่าสายฟ้าสีดำที่เป็นฮาคิราชันของลูฟี่นั้นก็ได้แผ่ไปทั่วเกาะจนเราเห็นได้ว่าความสามารถฮาคิราชันของลูฟี่สูงขึ้นจนมันสามารถแผ่ขยายไปทั่วทั้งเกาะ แล้วก็ที่น่าแปลกใจนั่นคือเนื้อหาในตอนนี้เราก็จะเห็นนะว่าในตอนแรกนั้นก็จะมีแค่พวกโมโมะสุนิชาแล้วก็ลอที่สัมผัสได้ถึงลูฟี่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าในตอนนี้ก็กลับกลายเป็นว่าทุกคนในสงครามเนี่ยรู้สึกได้นะว่าลูฟี่นั้นฟื้นขึ้นมาและเขานั้นก็อยู่ตรงนั้นซึ่งนี่มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังที่ตื่นขึ้นของลูฟี่นะฮะ และหลังจากนั้นจู่ๆเนื้อเรื่องนั้นก็ได้เปิดเผยมาต้นๆเลยนะว่าลูฟี่เนี่ยมีพลังผลปีศาจเป็นสายโซออน เพราะว่าตลอดมารัฐบาลโลกนี่ก็ได้มีการปกปิดเอาไว้นะว่าผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยมันคือผลโกมุโกมุทางที่จริงแล้วมันคือผลฮิโตฮิโตประเภทมายาเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะ โดยที่ในตอนนี้ก็ได้มีการอธิบายชัดเจนนะว่าที่ลูฟี่นั้นมีพลังยางเนี่ยนั่นก็เพราะว่าร่างกายของนิกะมันเป็นยางก็เลยทำให้ลูฟี่นั้นมีพลังยางนั่นเองนะฮะ และจากการเปิดเผยพวกนี้ออกมานั่นก็หมายความว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยก็จะเท่ากับว่าเขานั้นมีพลังยางของสายพารามิเซียที่เป็นความสามารถที่ลูฟี่นั้นใช้มาตลอดเรื่อง และยิ่งไปกว่านั้นลูฟี่นี่ยังมีความสามารถของนิกะที่มีชื่อว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็น่าจะมีความสามารถฮะที่มันเกี่ยวข้องกับไฟหรือว่าดวงอาทิตย์นั้นเปิดเผยมาในภายหลัง และนั่นก็เท่ากับว่าผลปีศาจของลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในสายโซออนแต่ว่ามันก็ทำให้ลูฟี่นะฮะมีความสามารถและก็พลังที่เหมือนกับผลปีศาจสองสายในผลเดียว แล้วก็ประเด็นต่อมานั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับโอโรจิที่ในครั้งนี้คันจูโร่นั้นก็ได้กลับมาแล้วก็เผาไหม้เขา และการที่โอโรจิในตอนนี้ถูกตะปูเห็นไคโรนปากเอาไว้เนี่ยมันก็เท่ากับว่าการที่เขานั้นโดนเผาในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการตายของจริงหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอโรจิเนี่ยก็รอดตายมาตั้งหลายครั้ง และยิ่งไปกว่านั้นเนื้อหาในตอนนี้ยังมีการปูเรื่องราวนะว่าตระกูลโคสกินั้นรักษาสัญญาเสมอ โดยที่คำพูดนี้ของฮิโยริมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่านอกจากเรื่องราวของโคสกิโอเด้งฮิโยรินั้นจะหมายถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลโคสกิจอยบอยแล้วก็อาณาจักรโบราณในอดีตหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้โอเด้งนั้นเคยพูดไว้นะว่าเขาเนี่ยจะต้องเปิดประเทศวาโนะก่อนที่จอยบอยนั้นจะกลับมา แล้วก็ผลกีมากมายที่อยู่ทั่วโลกนั้นก็ถูกสร้างโดยตระกูลโคสกิ มันก็เลยทำให้คำพูดที่ว่าตระกูลโคสกินั้นรักษาสัญญาเสมอเนี่ยมันอาจจะเป็นคำพูดสำคัญที่อาจจะมีผลหลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็ประเด็นต่อมาหลังจากที่ลูฟี่นั้นมีพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นเนี่ยในเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ได้มีการประกาศชัดเจนนะว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยอยู่ในร่างเกียร์ห้าซึ่งเป็นร่างที่เราจะเห็นว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยใช้หมัดยักษ์ที่เหมือนกับร่างเกียร์สามได้โดยไม่ต้องเป่าใช้ร่างกายใหญ่ยักษ์ที่เหมือนกับร่างเกียร์สี่โดยที่เขานั้นไม่ต้องเป่าลมเข้ากล้ามเนื้อเลยสักนิด เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะหมายความว่าร่างเกียร์ห้าของลูฟี่เนี่ยมันก็น่าจะเป็นร่างที่ทำให้ลูฟี่นั้นใช้ความสามารถในเกียร์สองเกียร์สามหรือแม้กระทั่งร่างเกียร์สี่ได้อย่างอิสระ แถมในตอนล่าสุดยังได้มีการเปิดเผยนะว่าลูฟี่เขานั้นสามารถเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นยางและก็สะท้อนการโจมตีของไคโดนั้นกลับไปได้อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ความสามารถในการเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นพลังผลปีศาจเนี่ยมันก็จะมีเพียงแค่พลังผลปีศาจสายพารามิเซียเหมือนกับคาตาคุรีและก็โดฟามิงโกเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นก็กลับใช้ความสามารถแบบนั้นได้เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นพลังที่เราเริ่มเห็นนะว่าผลปีศาจลูฟี่เนี่ยมันเริ่มจะมีความสามารถแล้วโกงกับผลปีศาจอื่นแล้วนะฮะ แล้วก็มาที่ประเด็นสุดท้ายนั่นคือรอยยิ้มของลูฟี่ในตอนสุดท้ายที่เขานั้นพูดกับไคโดในตอนสุดท้ายซึ่งเราก็เห็นนะว่าใบหน้าที่ยิ้มของลูฟี่ในตอนนั้นดวงตาของเขาเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับดวงตาของท่านอิมช้างสุนิชาแล้วก็มีฮอกตาเหี่ยวซึ่งมันก็จะน่าคิดนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับดวงตาพวกนี้เนี่ยเหล่าคนที่มีดวงตาเหมือนกันพวกนี้นั้นจะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ โอเคและเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ